สวัสดีครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับผมวันนี้พามาดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลูกอ้นนะครับผม เด็กๆน่ารักมากนะครับผมนี่ครับผมน่ารักมากเลยครับผม ใครสนใจโทรมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์แปดสองนะครับห้าหกหนึ่งสี่สามหกห้านะครับศูนย์แปดสอง ห้าหกหนึ่ง สี่สามหกห้านะครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ อ้นเชื่องเชื่องน่ารักน่ารักนะครับนะครับ มีพ่อแม่พันธุ์ขายนะครับผม คู่ละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมถึง สามหมื่น บาทนะครับผม นี่ครับน่ารักเชื่องเชื่องนะครับ น่ารักมากเลย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจนะครับผม อยากได้พ่อแม่พันธุ์อ้นก็โทรมาได้นะครับนี่ครับ น่ารักมากเลย นี่ครับ น่ารักน่ารัก น่ารักจริงๆเลย นี่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยแล้ว ครับ ตัวนี้สามโลกว่านะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้ผสมพันธุ์แล้วนะครับตัวนี้นะครับผม ลูกอ้นเนี่ยจะได้ประมาณสามตัวขึ้นนะครับผม ถึงสิบตัวนะครับผมแล้วแต่ความสมบูรณ์แล้วแต่ ตัวผู้นะครับจะผสมพันธุ์เก่งแค่ไหนนะครับ น่ารักจริงๆเลย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ